เห็ดปลวกจิกออกจ้ะ ป๊าด นี่ยาย ยาย ยาย
มา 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 มา
งามเลย ป๊าด จุ่มนี่แม่
เห็ดปลวกสายน้ำเริ่มออกแล้ว ล้างง่ายเนาะยายเนาะ เห็ดแบบ
จ้า ลื่น ลื่น
ลื่นนะครับ เห็ด
โอ้ย ฟ้าก็ฮ้องบ่ฟ้า
อย่าเพิ่งตกเด้อ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสวัสดี เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้า สิแจ้งแล้วจ้า มื้อนี้ มาแล้วพี่น้อง เห็ดปลวกจิก เห็ดปลวกจิก
มา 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 เห็ดปลวกจิกค่ะ
เฮ้ย ก็สิแจ้งพ้อเห็ดบาดพี่น้อง
พิกัดเก่าพิกัดเดิมเนาะค่ะ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ มา งัดจิ้มเลย
ปลวกจิกเลยพี่น้องมานี่
โอ้ เห็ดปลวกจิกออกจ้ะ ป๊าด นี่ยาย ยาย ยาย
มา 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 มา
หมู่แรกของฤดูกาลครับ
งามเลย ป๊าด จุ่มนี่แม่
เห็ดปลวกสายน้ำเริ่มออกแล้ว ล้างง่ายเนาะยายเนาะ เห็ดแบบ
จ้า ลื่น ลื่น
ลื่นนะครับ เห็ดปลวก เห็ดปลวกจิกเข้าไปเลย
ไปใส่แหน่บัด
ไป
ไปเลยครับ
มา ไหลกันยาวๆเลยจ้ะ
มื้อนี้งัดเป็นงัดพี่น้อง
เนี่ย
อ๋อ โอ้ย ฟ้าก็ฮ้องบ่ฟ้า
อย่าเพิ่งตกเด้อ บังไฟแหน่จักหน่อย อันนี้ไตเครือเนาะ
เอาวะ เออ นี่ละ
มา มา มาพ้อ มาพ้อไผหึ
มาพ้อไผล่ะ
สาวกนิกาอยู่กลางป่า ฟ้าฮ้องหึมๆ
ฟ้าก็ฮ้องบ่
เห็ดปวกน้ำแกง น้ำนองจ้ะพี่น้อง
ร่วมทักทายกัน
เก็บเห็ดนะกะจดจักเท่าไรมื้อแล้ว
มาป่าเดียวกันแต่บ่พ้อกันจักเทื่อ เอามา มา นี่ยายมา งัด
คนละขาครับ ผู้หนึ่งขาเด็ก
หมาน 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 ผู้หนึ่งกาเสา ผู้หนึ่งกาเดือก โอ้ย งาม
งัด
งัด งัด งัด
เอามา มา มา โอ้ นี่ รัวรัววะ
พี่ ข้างต้นไม้วะพี่
เดี๋ยวเจ้าเมื่อเอง
เออ
โอ้ย เฮาสิไปพ้อทางหน้าบ่วะ
พ้อ พ้อ พ้อ
ปวกน้ำแกง
บ่อยู่ บ่อยู่ เออ
งัด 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 แต่เพิ่นนังดอก แต่เพิ่นดอกน้อยเท่านั้นล่ะเนาะยาย
น้อย
แต่ว่า อุ้ย แกงแซ่บเดี๋ยวนี้ เอาไปผัด ผัดไอ้แม่ยายน้ำมันหอยแหม จ้ะ หนูเคยเฮ็ดอยู่ แซ่บ
แซ่บ หอม
หอม
เห็ดนี่หอม
ใส่หมูใส่หมูหนึ่ง กลางทาง
ขาเพิ่นน้อยเนาะ ไผ
เมื่อวานที่ตุ้มพอดีเด้
ไผเห็นก็จะว่าเห็ดเบื่อแล้วนี่ ถ้าบ่ย่างเขามาเบิ่งเนาะยาย
แม่น
ฝนตกแล้วพากันเมือเด้อ
เอาไปอยู่นำ
อย่าย่างใกล้เด้อ สาวกรรณิกานั่น
ไปอยู่นำปู่ก็ได้ดอก คันฝนตกก็ไปอยู่นำปู่
ใจมันไหวหวั่นใด
จักหาเฮ็ดหยังวะ
ใส่อีก เบิ่งดีๆ เด้อ มันแม่นบ่นะ มันแม่นเห็ดปวกจิกบ่ มันก็ออกเลาะกันดีได้
จิ้มไปเลยเลยบ่
น่ะ เห็นบ่
เดี๋ยวจิ้มไปเลยๆ
เห็ดเบื่อก็เห็ดดี มายายทั้งพี่ อีกสองจุ่ม นี่เด้อ ยายแล้วก็ฟ้าวงัด มาสวยแล้ว <laughs> ฟ้าว ฟ้าวนำงานแล้ว
มา
ไป เอา ไป หมดแล้วเนาะยายเนาะ
จ้ะ
จ้ะ มา เบิ่งนี่ โอ้ หมาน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 จ้ะ แกงหนึ่ง ไป
เดี๋ยวดอกหนึ่ง
หาต่อ
สองดอก
สองดอกว่ะ ไป
อ่ะ โอ้ย สี่ดอก
หกดอกพุ้นเด้อยาย เหลียวไปเหลียวมา ยายไปเรื่อยเนาะ เห็ดแบบนี้
เอานะ โอ้
เห็ดหลาย เห็ดกินหัว เก็บเลยละครับ <coughs> ยายจักย่างทางใดครับ
มา เริ่มเลยจ้า เริ่มเลย
นี่
เปิดไฟก็ได้ยาย เปิดไฟจังหน่อย เอ้ย มันมืดอยู่ เออ
เอาหยังเนาะมาใส่พี่น้อง
โอเค เอ้ย จ้ะ
เขาสิเอาหยังมาใส่ล่ะพี่น้อง
เออ บ่อืดแนวใส่ ไก่โลดอยู่จ้ะ
บ่
แม่น ตัวนี้คือสิออกก่อนเนาะ
เบิ่ง
โอ้ย น้อง น้องนี่ยาย
โอ้ย ผุ่นจุ่มผุ่นพี่น้อง สังเกต สังเกต
ผุ่น
จุ่มผุ่น โอ้
เอาไปผุ่น
ย อุปาท อุปาท อุปาท
เก็บ เก็บ เก็บเลยจ้ะ ตาเห็น
โอ้ ไฟไหม้เนาะ ไฟไหม้เด้
เปิดไฟ เปิดไฟก็ได้ยาย มันจังได๋ดอก
โอ้ย หมู่ว่ายังไง
เออ เอาได้แล้ว ได้แล้ว
เหยียบได้ไหน
รอไปดูกันนะว่างูพญาชีวิตเจ็บที่ใจมันออกบ่
เออ โอเค สวยเลย
โอ้ย
โอ้ งามแล้วหมู่นี่
งามก็ยังวะ สั่นตัวยังวะแป้งเลย เออ
พี่เห็ดปวกน้ำนอง
จิ้มติล่ะ
พี่
นั่นจิ้ม
พ้ออีกแล้ว
ไก่ได้นี่
เออ
โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ย สีเหลี่ยมไฟ โอ้ย เหลี่ยมไฟ
เหลื่อมไฟแล้วเนาะ ไปปูน ไปปูน ไปปูน
เดี๋ยว
เป็นแผลอยู่
พี่เด้อพี่น้อง พี่ พี่ ป๊าด เบิ่งพี่
งัด งัด งัด
มื้อนี้พ้อกับบ่าวสุวิทย์ โอ้ย หมานอย่างคักเลย
หมาน
เอ้ย เอาเข้าไป
หมานกับพ้อกันบาดเยียบเยียบ
หมานต่อหมานพ้อกัน จิ้มมาแป้งจิ้ม จิ้ม จิ้มสุวิทย์ เออ หมู่ใหญ่ เออ ตัว
งาม
โอ้ย เบิ่งขึ้นพี่น้อง ปาด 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 ปาด
อ่อนซอน
เออ
มาถ่ายนี่
เอาจิ้มมาทางนั้น แบ่งกันคนละครึ่ง
แบ่งครึ่ง
เออ
สีนมัน
เอา นี่
หมู่บ้านจะย่างมาบ่สูบ
แบ่งกัน แบ่งกัน
อยู่ในหมู่บ้าน
บ่นับ หมู่บ้านบ่นับ
หมู่บ้านบ่นับ
หมู่บ้านเป็นหยังจะบ่มาเอา
คนอยู่
เอาไปเก็บพร้อมกัน
จังซั่นบ่
แม่นคือปีนั้น
โอ้
แม่น มื้อนี้แบ่งครึ่งได้ปีนั้น
แม่นบ่ มื้อ
บ่ได้แบ่ง
ปีนี้ก็บ่าย
บ่ได้แบ่ง
ฮะ
นี่ ขา ขา เอาบ่ขา
ใส่ขา
อยู่ใต้งาไหม
ขาเห็ดบ่ ห่วยว่าแต่ว่าขาคน
บ้า
นี่สีมาใส่
จังได๋ขาคนเนาะ
นี่สีมาใส่ขาคนเลย อ้าว ไปบาด โอ้ย แบ่งกันบาด คันแม่นบ่มานี่เป็นแป้งโง่มาก็สิเห็นเลย
แบ่งเคิ่งกันติทางพุ้น
บ่โง่ไปพุ้น
ปาด เหลือไว้ให้ โอ้ ไฟเหลื่อม
จ้า โอ้ย เหลื่อม
อ่อนซ้อนเด้
อีกครั้งหนึ่งเด้อนะพี่น้อง
ว่าสิลากงานเอาเบิดอยู่พี่
พี่
โอ้ย พุ้น เปิดออกนี่
ว้า งามงาม เอาเด้อ ฟ้าวจิ้มเอาเด้อ ทางพี่สิเมือแล้ว ไป หายายมา
เฮ็ดออก
ควันกับเมื่อควันละ
ผู้อยู่ก็
แน่ ยาย
ผู้อยู่ก็รอไปอีกบ่
ไผเหยียบดอกติ
มันเข้าไปบ่ได้ เข้าไปบ่ได้
นี่
มันต้องออกไป
ไปพุ้นพุ้น ไล่ไปไต่อุ้มใหม่
ใช่ละ
พุ้นพุ้นพุ้น
โอ้ย สวยเลยเด้อมื้อนี้วัน เอาไฟสิส่องไปหาแป้ง
นี่หม้อให้นี่
นี่ที่เฮาบ่ทายหมู่บ้านเป็นจังซี่แหละ
ไป กลับ
กลับแท้บัด
กลับแท้บัด เมื่อ มา มื้อนี้ เอา มื้อในเด้อค่ะ บ่ ไฟบ่ได้ส่องเนาะ
บ่ได้ใส่ตาเด้อพี่น้อง
มา
ตาเต็ม ตาเต็ม
ตาเต็มจ้ะ
ตาเต็ม ใส่หมวก
มื้อนี้
หมาน
หมาน
หมานสุดๆ
หมานสุดๆ จ้ะ
เทั้งปวกจิกปวกแดงพี่น้อง
แม่น ไป คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม เป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ
พี่น้อง โอ้ย
มัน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 
มันจ้ะ
กะต่าเต็มเด้อ
เต็มตาจ้ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เต็มตา นั่นตีขึ้น
หมาน ใหญ่ไหมเอาไปอีกถุงหนึ่งเนาะ มานำกันค่ะ ก็ได้แบ่งเพิ่นไปถุงหนึ่ง
ใส่เทิงถุงเทิงหมวกเทิงตาพี่
ตัวนี้อีก นี่ ตาหนึ่ง ตัวนี้ตาหนึ่งจ้ะ ตัวนี้หมวก <laughs> ไป กลับเฮา